แม่มดมักถูกมองว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับธรรมชาติในหลายแง่มุม โดยเฉพาะในแนวทางที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังจากสิ่งแวดล้อมรอบตัว เช่น การใช้สมุนไพร แม่มดมักใช้สมุนไพรและพืชธรรมชาติในการทำยาและเวทมนต์ การเข้าใจคุณสมบัติของพืชเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในพิธีกรรมต่างๆของแม่มด ฤดูกาลและวัฏจักรธรรมชาติ แม่มดมักถือว่าธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล เช่น การเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วง หรือการเริ่มต้นใหม่ในฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งส่งผลต่อพิธีกรรมและการใช้เวทมนต์ พลังของดวงจันทร์และดวงดาว แม่มดหลายคนเชื่อว่าดวงจันทร์และดวงดาวมีอิทธิพลต่อพลังงานและเวทมนต์ การทำพิธีตามช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เต็มดวง หรือดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว อาจมีความสำคัญต่อพิธีกรรมต่างๆ ความเชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิต แม่มดบางคนมีความเชื่อในเรื่องการสื่อสารกับสัตว์ หรือสปิริชวลที่เป็นวิญญาณของธรรมชาติ เพื่อเรียนรู้และขอคำแนะนำในสิ่งต่างๆ พิธีกรรมและการเคารพธรรมชาติ แม่มดมักมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเคารพธรรมชาติ การถวายสังเวย หรือการเฉลิมฉลองตามเทศกาลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเก็บเกี่ยว หรือการเปลี่ยนฤดูกาล การเชื่อมต่อกับธรรมชาตินี้ไม่เพียงแต่ทำให้แม่มดสามารถใช้พลังธรรมชาติได้ แต่ยังทำให้เกิดความเคารพและความเข้าใจในระบบนิเวศและวงจรชีวิตอีกด้วยค่ะ ประเภทต่างๆของแม่มด แม่มดมีหลายประเภท ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและความเชื่อในแต่ละพื้นที่ แต่โดยทั่วไปสามารถแบ่งประเภทออกเป็นหลักๆได้ดังนี้ Traditional Witch แม่มดดั้งเดิม คือแม่มดที่ใช้สมุนไพรและวิธีการดั้งเดิมในการสร้างเวทมนต์ Modern Witch แม่มดยุคใหม่ คือแม่มดที่ปฏิบัติตามแนวทางของเวทมนต์สมัยใหม่ เช่น วิคคา ซึ่งมีการฝึกฝนและมีพิธีกรรมที่เฉพาะเจาะจง Black Witch แม่มดดำ คือแม่มดที่เชื่อว่าใช้เวทมนต์เพื่อวัตถุประสงค์ในทางที่ไม่ดี หรือเป็นการใช้มนต์ดำเพื่อทำร้ายผู้อื่น White Witch แม่มดขาว คือแม่มดที่ใช้เวทมนต์เพื่อการรักษา บำรุง และช่วยเหลือผู้อื่น Green Witch แม่มดเขียว คือแม่มดที่ใช้สมุนไพรเพื่อการรักษาและประกอบเวทมนต์ Mythical Witch แม่มดในตำนาน คือแม่มดที่ปรากฏในตำนานหรือเรื่องเล่าต่างๆ เช่น แม่มดจากนิทานพื้นบ้านและตำนานโบราณ Literary Witch แม่มดในวรรณกรรม คือแม่มดที่ถูกสร้างขึ้นในนวนิยาย วรรณกรรม หนังสือ และวัฒนธรรมป๊อป เช่น ภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter The Craft พิธีกรรมและความเชื่อของแม่มด แม่มดมีพิธีกรรมและความเชื่อที่หลากหลาย ซึ่งสะท้อนถึงการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ และพลังเหนือธรรมชาติ นี่คือตัวอย่างของพิธีกรรมและความเชื่อที่สำคัญบางอย่างค่ะ 1. การทำพิธีอวยพร แม่มดมักใช้พิธีเพื่ออวยพรให้เกิดความสุขและโชคลาภ เช่น การจุดเทียน การใช้สมุนไพรและน้ำมันหอมระเหย เพื่อเรียกพลังงานบวก นอกจากนี้ยังมีการสวดมนต์หรือบทเพลงเพื่อเสริมสร้างพลังให้กับคำอวยพรนั้นๆ 2. การเก็บเกี่ยวสมุนไพร พิธีกรรมในการเก็บเกี่ยวสมุนไพรเป็นส่วนสำคัญของแม่มด โดยเฉพาะในช่วงฤดูกาลที่เหมาะสม สมุนไพรที่เก็บได้จะถูกนำมาใช้ในการรักษา การทำเวทมนต์ หรือการสร้างน้ำยา เช่น การใช้ลาเวนเดอร์เพื่อทำให้จิตใจสงบ หรือการใช้โหระพาเพื่อเรียกโชคลาภ 3. พิธีกรรมตามฤดูกาล แม่มดจะมีพิธีกรรมตามฤดูกาลที่สำคัญ เช่น ซาวิน เป็นช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยว หรือที่เรียกกันว่า All Hallow Eve หรือที่ปัจจุบันเรียกว่าวันฮาโลวีน ที่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูหนาว และเทศกาลเบลเทน หรือเมเดย์ ตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปี เป็นการเฉลิมฉลองการเริ่มต้นฤดูร้อน ในพิธีกรรมเหล่านี้มักมีการจุดไฟเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการผลิดอกออกผล 4. การสื่อสารกับธรรมชาติ แม่มดเชื่อว่าธรรมชาติมีจิตวิญญาณและการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ เช่น สัตว์ และต้นไม้ เป็นสิ่งที่สามารถให้คำแนะนำและให้พลัง โดยมีการใช้พิธีกรรมในการขอคำปรึกษาจากสิ่งเหนือธรรมชาติ 5. การใช้เวทมนต์ แม่มดมีความเชื่อว่ามนต์ขลังและการสร้างพลังจากความตั้งใจสามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ได้ โดยใช้วัตถุหรือสัญลักษณ์เฉพาะที่เสริมพลังงานบางอย่าง เช่น การใช้รูปแกะสลัก การใช้เกลือเพื่อป้องกันภัย และการทำพอร์ตการ์ดเพื่อเรียกโชคลาภ 6. การทำพิธีกรรมเพื่อการรักษาเยียวยา พิธีกรรมการรักษาเป็นสิ่งที่แม่มดมักทำ โดยมีการใช้สมุนไพร น้ำมันหอม และความตั้งใจในการทำให้ผู้ป่วยรู้สึกดีขึ้น อาจมีการสวดมนต์ ท่องคาถา เพื่อเสริมสร้างพลังงานในการรักษาเยียวยาโรค แม่มดมักเชื่อว่าทุกสิ่งมีชีวิตมีพลังงานที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ค่ะ การเคารพธรรมชาติและการรักษาสมดุลในชีวิตถือเป็นหลักการสำคัญ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อในเรื่องของคามา หรือผลของการกระทำที่ส่งผลกลับมาค่ะ ไม่ต่างจากหลักคำสอนของศาสนาอื่นๆ เพียงแต่เก่าแก่และเชื่อมต่อกับธรรมชาติมากกว่า การทำพิธีกรรมและความเชื่อเหล่านี้นะคะ ช่วยให้แม่มดสามารถเข้าถึงพลังธรรมชาติ และสื่อสารกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากความเข้าใจของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งค่ะ และก่อนจะจากไปนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่มดสาวมีคำทำนายมาฝากค่ะ เชิญเลือกไพ่หนึ่งใบเพื่อรับคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ภูเขาเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความอดทน และการพัฒนาตนเองในการเผชิญหน้าอุปสรรคต่างๆ ภูเขาเป็นตัวแทนของสิ่งกีดขวางที่ต้องเอาชนะ และความยากลำบากที่อาจจะเกิดขึ้นในเส้นทางข้างหน้า แต่ก็อาจหมายถึงความท้าทายที่ต้องฝ่าฟัน หรือสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ เพื่อให้ผ่านไปให้ได้ค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่โลงศพ มีความหมายหลักๆเกี่ยวกับการสิ้นสุด การเปลี่ยนแปลง หรือการปล่อยวางอะไรบางอย่าง ไพ่ใบนี้มักบ่งบอกถึงการสิ้นสุดของบางสิ่งในชีวิต เช่น ความสัมพันธ์ งาน หรือสถานการณ์บางอย่างที่ต้องปล่อยให้ผ่านไป เพื่อเปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น อาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน เช่น การลาออก การเปลี่ยนงานหรือล้มเลิกโปรเจกต์บางอย่างที่ไม่ประสบความสำเร็จ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ ไพ่ช่อดอกไม้ ถือเป็นไพ่ที่มีความหมายเชิงบวกมากค่ะ โดยสื่อถึงช่วงเวลาที่มีความสุข ความสงบ และความยินดี ในชีวิต เป็นเครื่องเตือนให้มองหาความงดงามในชีวิต และเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ เป็นสัญญาณถึงความสำเร็จ ความมีชีวิตชีวา การได้รับการยอมรับ และคำชื่นชมจากคนรอบข้าง ความสัมพันธ์ที่ดี และการทำให้คู่รักรู้สึกพิเศษ อาจมีการเซอร์ไพรส์ที่น่าประทับใจ หรือโอกาสพบรักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าค่ะ